เก็บไว้ในบ้านค่ะ
โอป้าคือใครอ่ะ
อันฟ้าลูกเราไง อันฟ้า
ไม่ใช่แล้วเมียเองรักไหม
รักที่
รักแค่ไหน
รักมากค่ะ
รักมากไหม
มากค่ะ
วันนี้ว่างปะ
ทำไมอะคะ
ทำอะไรไหม
ไม่เข้าหรอ
<laughs> ทำไมอะแบบเนี้ย
กก็ไม่มีตังค์เอาค่ะ
ข้ารักแกนะ
จ้าเอาไปเก็บก่อนเร็ว
แกรักข้าไหม
รักค่ะ แล้วทำไมเธอไม่ใส่แมสเดี๋ยวเอาแมสด้วยเข้าบ้านแล้วเอาแมสมาด้วยนะ
ไม่ต้องแล้วอะ
ทำไมอะ
ผู้ชายจะหอมแก้มข้า
<laughs>
แกช่วยข้าหน่อยสิ
ใส่แมสมาด้วย เข้าใจไหมเอาไปเก็บก่อน เอาขนมไปเก็บในบ้านแล้วก็เอาแมสมาด้วยเอาไปใส่ไปนอกบ้านต้องใส่แมสทุกครั้งนะเข้าใจไหม
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราไปส่งเอาขนมไปเก็บก่อนเร็วเดี๋ยวเราไปส่งขับมอเตอร์ไซค์เล่น
ไม่เป็นไรโอ้โห
เร็วๆค่ะเอาแมสมาด้วยนะ
เฮ้ยแก
ไม่ให้ใครเห็นนะ
ไม่ให้เห็นข้านะ
ไม่ให้พ่อเห็นเหรอ
ไม่ให้แกเห็น
แล้วไม่ให้เราเห็นทำไมล่ะ
กูกลัวมันจะเห็น
เออไม่กลัวใครเห็น
ไป
นี่ครับจะพาสาวสวยขับรถเล่นนะครับ ขึ้นรถแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปส่งนะส่งให้ส่งไหน
ขี่รถดีไม่ต้องส่ง
โอ้ขี่รถเล่นนะโอเคพานางขี่รถเล่นก่อน
โอ้
โอ้ยโอ้ยเอาขาเหยียบที่เหยียบลงได้ยัง นี่พาสาวสวยขับรถเล่นนะครับ
ไม่ไปรับไม่ไปร้าน
กลางแดดเปรี้ยงๆโอ้โหโรแมนติกสุดๆขี่บนปากซอยเหรอไม่ให้ใครนะเห็น
เจอกันนะ อือฮะ ไม่ให้ใครเห็นหน้า
ส่งจุ๊บ bye bye FC ก่อน
ปิดหน้าแล้ว
ปิดหน้าส่งจุ๊บไม่เห็นเหรอ <laughs> โอ้ย แผลโอ้ย อย่ามาจับมันจักรจี้โอ้ย
ไม่ได้เลย
ไม่เห็นอะไรหรอกนะจักรจี้เดี๋ยวก็พาลงข้างทางหรอก
จะมาสักทีหรอก
โอ้ ยดูหลายกาด
รักตัวเองอ่ะตัวเองรักข้า
ส่ง
ไหม
bye bye ผู้สาวผู้บ่าวก่อนเร็วนะ
ไปรัก
โอ้โหโรแมนติกมากครับแดดเปรี้ยงๆเหมือนดินเนอร์ใต้แสงเทียน
อ่า
ใครนะแอบรักไหนไหนคนไหน
คนที่เฝ้ายามเนี้ย
โอ้ยแอบรักเธอเหรอ
ใช่
โอ้ฟ้องเราด้วยเหรอ
ใช่สิ
<laughs> ต้องแอบอะไรนะ
แอบหนีเดียวไม่ให้มันเห็น
ไม่ให้มันเห็นไอคนที่แอบรักไม่ให้มันเห็นเธอใช่ไหมคะ
ใช
อ๋อกลัวทำไมถ้ามันเห็นมันจะเป็นอะไร
่ มันจะปีกู
<laughs>
เจอช่วยหน่อย
โอเคโอเคอะไรนะคะ
อยากข้ามไหม
รักเธอไหมเหรอ
อยากข้ามไหม
โอ้รักนั่นแหละก็รักคนเดียวนั่นแหละไปไหนไม่เข้าไม่มีตังเข้าเธอมีตังเข้าเหรอโรงแรมนะ
ไป ทำแบบ ทำไมอ่ะ กูเสียตัวให้กู
<laughs>
จับแค่กูสองข้างมึงก็เอากูเลยแก้ผ้ากูรอเลยอะ
โอเค เหรอแก้ผ้ารอเลยเหรอ
แก้แหละ
เหรอโอ้ขนาดนั้นเชียว
ขี่รถ
bye bye FC ก่อนเร็ว
ไปว่ารักษาจุ๊บ
เฮ้ยจะกระจี้เหลือเกิน
ไม่มีหนวดตักจี้ทำไม
อ๋อเหรอ พามาดูคนแอบชอบเธอแล้ว
กูไม่อยู่กับซอยห้านะ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
ในคนไหนแอบชอบนะบอกอีกที
คนนี้
<laughs> ดู เฮ้ยแผนจักรจี้ เฮ้ยแผนจักรจี้ปล่อยก่อน โอ้ย โอ้อะไรนะ
ขอนอนบ้านแกได้ไหม
ไม่ได้นอนบ้านเราไม่ได้บ้านเราไม่มีที่นอน
นอนได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ค่ะ
ตัวเองนะ
จ้า จริง
ทำไมแบบนี้ตัวเอง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่เคยรัก
จักรจี้อย่ามาจี้เอว โอ้ยเดี๋ยวก็พารถล้มหรอก เดี๋ยวก็พานางมาส่งแล้วนะครับ
ผมยาวนะเก็บ
โอเคเดี๋ยวเราไปตัดผม โอเค เอาลงค่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอา โอ้ผู้หญิงบอบบางโอ้ยหนอบ๊ายบาย FC ก่อนเดี๋ยวเราไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นพาไปขี่รถเล่นนะโอเคบ๊ายบายค่ะ